สวัสดีครับเอ่อพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็ คลิปนี้จะเป็นคลิปเกี่ยวกับการ ใส่ปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยทำใบชุดที่หนึ่งนะครับ แล้วก็จะมีการพ่น ฮอร์โมนทางใบน้ำนะครับ พี่น้อง ตามสูตร ที่ได้มาจากจันทร์นะครับ การทำทุเรียนมันก็บ่มีสูตรตายตัวนะครับ แต่ละสวนบ่คือกัน สูตรที่ผมได้มาจะเป็นสูตร <coughs> ยี่สิบห้าเจ็ดเจ็ดนะครับปุ๋ยเม็ด หรือเราจะใส่หกสามสามก็ได้นะครับ สูตรกระชากใบนะครับ แล้วก็พ่นด้วย ฮอร์โมนทางใบ นะครับ ของโซตัสนะครับ ครับเดี๋ยวจะให้ดูใน เดี๋ยวจะใส่ภาพให้ดูนะครับพี่น้อง อ่ะ ไปว่านกันเลยครับต้นนี้ก็ใส่ประมาณห้ากรัมนะครับยี่สิบห้าเจ็ดเจ็ด ก่อนใส่นะครับ เราต้องทำความสะอาดโคนให้สะอาดนะครับแต่งกิ่งแล้วทำโคนให้สะอาด อย่าให้เกิดเชื้อรานะครับ อ่า พอนี่แล้วเราก็ใส่ ต้นขนาดนี้นะครับประมาณห้ากรัมนะครับ กำมือเฮานะครับ ประมาณนี้ครับพี่น้อง หากำมือ นี่นะครับ ว่านเลยครับ ว่านรอบ ทรงพุ่มแล้วก็ข้างในต้นนิดหน่อยนะครับ พี่น้อง อ่าสอง สาม แล้วก็ มุมนี้นำ สี่ อ่าห้านะครับพี่น้อง อ่าแค่นี้นะครับ อ่าคลิป อ่าจะสต็อปไว้แล้วก็จะเป็นการ พ่นยานะครับวันนี้ ถ้าถ้ามียาแมลงน้ำกับใส่นะครับอันนี้มันอยู่ในหมู่บ้านถ้าบ่จำเป็นจะบ่ได้ใส่นะครับพี่น้อง ก็จะใส่ตั้งแต่พวกฮอร์โมน นะครับ ครับผมบัดนี้ก็หลังจากเข้าได้ว่านปุ๋ย ยี่ห้าเจ็ดเจ็ดแล้วแล้วเนาะครับพี่น้องบัดนี้เข้ากลับมา ปุ๋ยทั้งใบนะครับ เพื่อจะเร่งให้ ใบสวยใบงามให้แข็งแรงนะครับพี่น้องก็จะใส่พวก นูแท็กนะครับ นูแท็กซุปเปอร์เอ็นนะครับพี่น้องอ่า ของโซตัสนะครับก็เอ่อของดีอยู่ครับได้ได้มาตรฐานอยู่ดอกพี่น้องอ่า อ่า ข้างหลังก็จะจะเป็นมีสูตรอยู่นะครับพี่น้อง สิบห้า สิบเอ็ด ห้านะครับ ธาตุอาหารก็ครบนะครับก็ พอได้นะครับพี่น้อง อ่าการผสมของเฮาก็จะใส่ อ่า หนึ่งช้อนต่อสิบลิตรนะครับพี่น้อง ตัวสังกะสีนี่ก็คือกันนะครับสังกะสีซัลเฟตนี่ อ่าตัวนี้ทำให้ใบ ใบใหญ่ใบสวย โตไวนะครับ ตัวนี้จะช่วยให้ แข็งแรงนะครับต้านทานกับ ความร้อนความหนาวต่างๆนะครับ เป็นคลอโรฟิล เป็นสังกะสีนะครับพี่น้องอ่ะไปดูกัน ที่ ถัง ฉีดยาเข้าเลยครับพี่น้อง ครับนี่ก็เป็นสังกะสีนะครับพี่น้อง ก็จะเป็นผงแบบขาวนะครับ <coughs> ผงขาวๆก็ใส่ยี่สิบซ้อนนะครับพี่น้องเฮาสิใส่สองร้อยลิตรนะครับ อันนี้ก็ยี่สิบซ้อนคือกันนะครับผงจะจะบ่ขาว ปานใดนะครับพี่น้อง จะเป็นมนๆสักหน่อยครับนู่แท็ก นะครับ <coughs> สิบเก้า ยี่สิบนะครับ แต่อย่าตักจนนู่นเกินไปนะครับ มันจะเยอะเกิน อ่ะเพราะว่าเขาจะใส่ตัว ตัวนี้น้ำอยู่นะครับมันจะใส่นูแท็กน้ำอยู่ นูแท็กกับยี่สิบเพื่อกันนะครับพี่น้อง ประมาณนี้แหละครับ หนึ่ง สอง อ่ะสต็อปไว้ก่อนนะครับ สิบ แปด สิบเก้า ยี่สิบนะครับพี่น้องอ่ะ ฝั่งนี้จะเป็นสีอันนั้นมนมน อีกฝั่งนี้จะออกขาวๆนะครับ อ่ะเท่าๆกันนะครับ อันนี้คือสูตรที่ ได้มานะครับอ่ะสต็อปไว้ก่อน เฮากะ เอาเอาเทลงใน ถังน้ำสองร้อยลิตรเท่าเลยนะครับพี่น้อง เนี่ยนะ นะครับ ที่เฮ็ดให้ดูนี่คือเพื่อคนยังบ่เคยนะครับ มันมันยาก คนบ่เคยมันยากตั้งแต่ผสมพี่ละครับ พี่น้อง เดี๋ยวเพิ่นก็สิถามว่าจักกำ กำหนึ่งมีเท่าไหร่มันยากเอาเป็นช้อนให้ดูเลยนะครับ พี่น้อง ช้อนหนึ่งกะ คำนวณแบบบ้านๆเท่ากะ สิบกรัมนั่นล่ะพี่น้อง ช้อนแกงเฮานี่ปาดบ่แม่นนุ่นนะครับ อ่ามื้อนี้จะฉีดสองถังครับ ผสมเสร็จแล้วน้ำก็จะสีประมาณนี้นะครับ พี่น้อง นี่คือเฮาบ่ได้ใส่ ยาเชื้อรายาแมลงก็บ่ได้ใส่นะครับ เพราะว่า ยาแมลง ก็ ถ้าบ่จำเป็นเฮาก็จะบ่ได้ใส่นะครับ พี่น้อง คลิปนี้ก็จะยาวแหน่นิดหน่อย เพื่อท่านไหนที่บ่ค่อยเข้าใจนะครับ ก็ได้เฮ็ดละเอียดนิดนึงนะครับ กลับมาพ่นกันเลยนะครับ พี่น้อง ต่อกันเลย นะครับ พ่นใบนะครับ พี่น้อง เอาให้เปียกไปเลยนะครับ ให้เปียกให้ไหลเลย อ่าพ่นช่วงช่วงเช้าๆนะครับ เจ็ดแปดโมง ลำต้น เอาให้เปียกให้ไหลเลยล่ะครับ พี่น้อง ทำใบชุดที่หนึ่งนี่สามารถเอ่อ ทำได้ถึงต้นธรรมดาเขาก็ทำได้นะครับบ่ได้เอาลูก เพราะว่ามันเป็น ของผู้ใดที่ใบเล็กนะครับ พี่น้อง ที่ใบเล็กใบบ่คักบ่สมบูรณ์ ก็ทำได้ครับบ่บ่บ่เป็นหยังครับอันนี้ เพราะว่ามันเป็นแค่เสริมใบนะครับ รอบแรก อันนี้ก็ต้นที่สองนะครับ ทำไว้สามต้นนะครับพี่น้อง แต่ว่ารอบนี้จะสีดให้เบิดสวนเลยล่ะครับพี่น้อง เพราะว่าทำใบได้ให้ ให้มันใบงามๆเบิดสวนเลยครับ แต่ว่ารอบ ชุดที่สองเราอยากไป แยกทำนะครับพี่น้อง คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงส่ำนี้นะครับพี่น้องอ่า ถ้าผู้ใดอยากชมตอนต่อไปนะครับ ทำใบชุดที่สองก็ กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งไว้นะครับพี่น้องครับขอบคุณหลายๆที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ